เคยเจอสถานการณ์ที่ความซื่อสัตย์ถูกท้าทายไหม เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้อาจทำให้คุณต้องถามตัวเองว่า ถ้าเป็นเราจะทำยังไง การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเพื่อนรักสองคนชื่อ รามู และชยามู รามูเป็นคนซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ส่วนชยามูก็ฉลาดแกมโกง ชอบหาประโยชน์ใส่ตัว ว่าง่ายๆ คือเป็นคนหัวหมอนั่นแหละ อยู่มาวันหนึ่ง โชคชะตาก็เล่นตลก ทั้งคู่บังเอิญไปเจอเหรียญทองคำจำนวนมากในทุ่งนา โอ้โห รามูถึงกับตาโต ส่วนชยามูในหัวคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาทันที ชยามูรีบซ่อนเหรียญทองคำเหล่านั้นไว้เงียบๆ โดยไม่ให้รามูรู้ แล้วก็โกหกหน้าตาเฉยว่า รามู เราไม่ได้เจออะไรเลยนะ แต่รามูไม่ใช่คนโง่ เขาสังเกตเห็นความผิดปกติของเพื่อนรักด้วยความสงสัย รามูจึงตัดสินใจไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง ผู้ใหญ่บ้านเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ชอบมาพากล จึงสั่งให้มีการสอบสวนอย่างละเอียด ในที่สุดความจริงก็ปรากฏ เหรียญทองคำถูกพบซ่อนอยู่ในบ้านของชยามู ชยามูรู้สึกอับอายขายหน้าเป็นอย่างมาก เขารู้สึกผิดที่ทำลายความไว้ใจของเพื่อน และโกหกทุกคนในหมู่บ้าน เขาจึงกล่าวคำขอโทษด้วยน้ำตาคลอเบ้า ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ ในทางกลับกันรามูได้รับการยกย่องจากทุกคนในหมู่บ้าน ถึงความซื่อสัตย์และความกล้าหาญของเขา เขาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกคน เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ถึงแม้ความจริงจะมาช้าแต่ในที่สุด ความจริงก็คือความจริง ไม่มีใครหนีพ้นได้ ความซื่อสัตย์สุจริตต่างหากคือคุณสมบัติที่แท้จริงที่เราควรยึดมั่น แล้วคุณล่ะ ถ้าอยู่ในสถานการณ์เดียวกับรามู คุณจะทำอย่างไร ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ